พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอยู่กับตัวเอง ดูจิตของตัวเอง ดูการกระทำของตัวเอง ถ้าอะไรที่มันเป็นโทษแก่ตัวเอง เราก็จงเลิกทำ ถ้าสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ เราก็จงเจริญขึ้น อาการทางกายที่แสดงออกมา จะถูกผลักดันด้วยตัณหาเท่านั้น ตัณหาคือเหตุใหญ่ คือตัวภพตัวชาติ การจับผิดตนเองกับการจับผิดผู้อื่น มันต่างกันราวฟ้ากับเหว จงมองลงไปสู่ใจของตน มองให้เห็นความคิดของตน เห็นความไม่ดีของตน แล้วให้รีบแก้ไขตนเอง นี่แหละคือผู้ฝึกตนโดยแท้ ให้มีสติเฝ้ามองอยู่ คิดดีก็รู้ คิดไม่ดีก็รู้ อะไรมันจะมากระทบก็รู้ มองลงสู่ใจตน ให้เห็นใจตนอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเกิดสติปัญญา หากมองออกไปตั้งแต่ข้างนอกนั้น มันไม่ใช่ธรรมะนะ ที่สำคัญ นักปฏิบัติจงระวังให้ดีกับความคิด ติดเมื่อไหร่ หลงกับมันเมื่อนั้น